อ่าครับผมต่อด้วยในคลิปนี้นะครับ เขาผู้ขายบอกว่าพันหกห้าสิบทวิตว่างมึงว่างหนึ่งเราไปดูกันนะครับ ได้อะไรบ้าง อ่ะทวิตว่างหนึ่ง อืมเริ่มจากอะไรก่อนดี อ่ะตัวประมาณนี้นะ ผมเปลี่ยนมาก่อนอาจจะได้เข้าไปดูรูปลักษณ์ได้นะ อ่านี้ล็อกพันหกห้าสิบนะ ราคาเบาๆก็มาฝากนะครับถ้าผมว่างนะ อืมไม่ว่างไป สามสี่ วันก็ ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ ใครที่ติดต่อมา อันนี้น่าจะเป็นออกแนว มีของอะไรบ้างวะ ผมดูก่อน อืมชุด ส่วนหัวนะครับ เสื้อตามนี้ครับกางเกงรองเท้า เดี๋ยวมีอีก กี่คนนู้นเนี่ยหนึ่งสอง อีกน่าอีกสองสามคลิปนะครับอ่ะ หมวก กระเป๋านะ ล่มตามนี้ครับลูกระเบิด พันหกห้าสิบครับ จบที่ราคานี้ใครสนใจ ไอ ดี นี้มาได้เลยครับทวิตว่างหนึ่งเนี่ยทวิตเป็นอะไรที่สะอาดนะครับ เปลี่ยนง่ายนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับเฟซยังมีปัญหาจุกจิกนะครับติดยืนยันตนอะไรเงี้ย ถ้ารับอุปกรณ์ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นปัญหานะครับ แล้วก็จะมาโทษผมเหมือนที่มีดราม่านะครับ คือถ้าเฟซอะ ถ้าไอ้คนขายอะหรือว่าคนกลางอะ เดี๋ยวผมพูดไปก็จะเป็นไอ้นี่อีก ทำมาระบบระบบมาไม่ดีครับมันก็จะติดยืนยันตนนะครับมันก็จะต้องไปตามเครื่องคนขายเก่าอะ หรือว่ามัน ลบคลิปดีป่ะวะเนี่ยไม่อยากจะพูด ไม่ต้องลบหรอกตามนี้แหละบ่นแค่นี้พอแล้วกัน แล้วก็ไอ้พวกที่มาบอกผมว่าทำเป็นหรือเปล่าอ่ะโอ้โหผมกางเฟซมาแม่งเกิน ห้าพัน ไอ ดี ครับพูดตรงๆระบบเฟซเนี่ย ผมแทบจะกางคนแรกของ PubG ด้วยซ้ำครับ แอดมินเก่าผมก็สอนมากับมือครับ พวกคุณจะมาบอกว่าผมอะทำเฟซไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ใช่แล้ว ไอแอดมินกลุ่มอื่นเนี่ยก็กางกับผมมาทั้งนั้นครับก่อนที่จะไปตั้งตนเป็นแอดมินนะครับ พูดตรงๆตามนี้เลย ทุกช่องทางเนี่ยผม ทำมาหมดแล้วยิ่งเฟซเนี่ยตัวดีเลย แต่จะมาบอกว่าผมทำเฟซไม่เป็นเนี่ย เลอะเทอะ บ่นอีกแล้วกูนิสัยเสียงกูเนี่ยกูก็รู้นะเว้ย แต่ให้ทำไงคนคนเป็นคนแบบนี้ครับชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ช่างครับ เข้ามาจุกจิกกับชีวิตผมเยอะเกินไปแล้ว พอผม ไม่ยุ่งด้วยก็ จะมาโจมตีผม ตามนั้นแหละครับ ผมไม่สนใจแล้วครับ เสียเวลา ก็จุกจิกตอนนี้ก็คือถ้าปั่นหรืออะไรก็แบนเลยครับ ผมจะไม่ไปตอบโต้แล้วเบื่อ ติดยืนยันตนเฟซอะ อย่ามาติดผมมั่งนะ ถ้าผมไม่กดรับให้มั่งอย่ามางอแงนะ ผมไม่อยากจะทำนะไอ้เรื่องเนี้ย ระบบเฟซให้ติดยืนยันผมเนี่ย เดี๋ยวผมทำมั่งแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะมางอแงกับผมไม่ได้นะ พูดเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่กดรับให้มั่งแล้วอย่ามางอแงนะครับ ถ้าคิดว่าเจ๋งเหรอครับ แค่กดรับง่ายๆนะครับ เข้าเฟซเขาไปก็กดใช่แค่นั้นน่ะ จบแล้ว มาบอกว่าผมทำเฟซเขาล็อก อื้อหือ ทำอย่างกับคน ทำอย่างกับตัวเองไม่รู้ว่า ว่า ว่าเฟซมันเป็นยังไงอะ ทำมาก็รู้ ตัวเองทำมาก็มีล็อก ก็อย่ามาพูดเลยครับ ไอ้เรื่องเนี้ย อ่ะ จะกลายเป็นคลิปบ่นไปอีก บ่น บ่นแม่ง เลียนแบบผมอยากจะเป็นแบบผมไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าผมอวยตัวเองนะ มันเรื่องจริง ไป ถ้าคนแบบดูเป็นนะครับ ไปดูได้เลยครับ พูดแล้วหงุดหงิดเปล่าๆครับ ต่อ ต่อไปนี้ผมจะไม่ตอบโต้แล้วครับ ปล่อยเลยครับ เอาที่สบายใจนะ เพราะว่าเวลาผมไม่ยุ่งอ่ะ ผมก็จะไม่ยุ่ง เหมือนแอดทิป เหมือนแอดมินเก่าอ่ะ ผมไม่ยุ่งกับเขา ก็คือไม่ยุ่งครับ ต่างคนต่างอยู่ เราคุยกันไปแล้ว เขาไม่พาดพิงผม ผมก็จะไม่ยุ่งกับเขา อ่ะ พันหกห้าสิบ คลิปนี้แม่ง มัน มันเลยมีของเด็ดอะไรวะเนี่ย ที่มันราคานั้นน่ะ น่าจะเป็นสายแฟชั่นมั้งครับ เขาอยากขายผมก็ เอามาลงให้นะ มันมีอะไรวะ มีชุดแล้วกันอะ ตามนี้ ผม ก็เป็นคนแบบนี้นะ บางทีก็ ผมก็เบื่อตัวเองนะ ที่ ที่ผมเป็นแบบเนี้ย ที่แบบปากหวานไม่เป็นอะไรไม่เป็นน่ะ เอา เอาที่เราชอบครับ ถูกใจผมก็สนับสนุนผม ไม่ถูกใจผมก็ออกกลุ่มผมไปเลย ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตผมอะ เอาอย่างเงี้ย จบง่ายๆ คนเราอะ คนเราถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันครับ เหมือนที่ผมไม่ยุ่ง ผมไม่ชอบแอดคนเก่าผม ผมก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย ผมไม่สุงสิงไม่อะไร ไม่คุยไม่อะไรแล้ว เขา เขาก็ดีนะ ที่เขาไม่มายุ่งกับผมเหมือนกัน โอเคตามนี้ ก็สวัสดีครับ พันหกห้าสิบ เดี๋ยวก่อนสวัสดีเรามาดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมีคลิปรออีก เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาหรอก แต่พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะแฟนผมมันจะจำได้ดีอะแต่ตัวผมอะมันนันหนึ่งกลางอย่างเดียวครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเขาหรอก โอเค ตามนี้สวัสดีครับ ทวิตว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับ